ครับ สวัสดีครับ พ้อพบเจอกันแล้วครับ กับช่องข้าเองChannel ครับ มื้อนี้ก็อยู่ตลาดบ้านเชียงหวางยโสธรครับ ทุกวันอังคารครับ เช้าวันอังคารครับ งัวเถิกครับ งัวเถิก ตัวละจักบาทพ่อ
ตัวละ 20,500
20,500 ครับ ราคาฮ้อง ฮ้องซื่อๆ พ่อ
ราคาฮ้อง
ราคาต่อรองได้อยู่ ราคาเป็นจั่งใดพ่อ ราคางัวมื้อนี้
บ่ดีปานใดแล้ว
บ่ดีปานใดบ่
แม่น
บ่คือแต่ก่อน
บ่คือแต่ก่อน ปีกายปีก่อน โอ้ย ส่ำนี้ขายตัวละ 22,000 ก็ได้ ปีนี้เอา 20,000 ก็ทั้งยาก
ขายยากเนาะ
เขามีแต่ให้ไต่สองได้บ่วะ
ขายยากหลายเนาะพ่อ
แม่น ขายยาก
ราคาเท่าไหร่ครับ ราคาเปิด
20,500 ครับ
20,500
แม่น
ราคาฮ้องบ่ครับ
ราคาฮ้องครับผม
20,500 ครับ
แม่นครับ
อย่างนี้ครับ งามๆ ครับ ราคาผมฟังครับ ราคาต่อรองได้ครับ ต่อรองได้
แม่น ต่อได้อีก
ตลาดบ้านเชียงหวางครับ
ครับผม
ถืกอยู่นะครับเนาะ
ตัวถืกก็มี ตัวแพงก็มีกันล่ะ ถือว่าถืก
ถือว่าถืกอยู่
เออ
งัวคือหลายแท้มื้อนี้
หลายอยู่ ตัวแก่ก็หลายอยู่เด้
ดีดขึ้นแน่อยู่บ่ครับราคางัว
ส่ำเก่าล่ะผมว่า ยังอยู่อยู่ ยังอยู่อยู่ เออ แต่พ่อใหญ่แล้วว่ามีแต่สิลงแล้วว่า ยังอยู่
เดี๋ยวผมสอบถามราคาครับ เท่าไหร่อ้าย ราคาเปิดเท่าไหร่ 45,000 45,000 ครับ ราคาฮ้องซื่อเนาะ ต่อรองได้อยู่เนาะ เป็นฮ้องไว้ครับ ราคา 45,000 งัวคือหลายนะ งัวหลายแฮงครับ นะครับ เลือก ผมเลือกซื้อเลือกหากันนะครับ งัวหลายครับ งัวหลาย มันนี่มาเป็นกลุ่มเป็นพวงครับ มาเป็นกลุ่มเป็นพวงเลย ร้อยละจักบาทครับ ให้สัมภาษณ์เนี่ย ร้อยละจักบาทครับ ราคาเปิดตัวละจักบาท
ตัวนี้ 28 ตัวนี้ 23
ครับ ราคาต่อรองได้อยู่เนาะ ฮ้องไว้เนาะ ฮ้องไว้เนาะ ฮ้องซื่อเนาะ
ครับผม
มีหม่องเอาอยู่ว่าซั่นเถาะ ครับ ขอเบิ่งเด้อ ตลาดบ้านเชียงหวางครับ เมืองยโสธรครับ ซื้อเลือกหาครับ หลายอยู่ครับ หลายอยู่ ยังหลาย หลายราคาครับ หลายตัวเลือก มาเลือกเบิ่ง หลายครับ ยังหลายอยู่ ยังหลายครับ
ครับ
งัวงามงัวแม่ ราคาหลายปานใด
48,000
48,000 48,000 ครับ
ซื้อตัวหล่อๆ สีดีๆ มากคือเก่า
เป็นจังได๋เนาะพ่อ
ฮะ
เป็นจังได๋ครับ
เป็นจังได๋มันก็บ่ได้ขายดอกล่ะ
โอ้ย
ถ่ายรูปไปก็บ่ได้ขายดอก
ไปถ่ายแหน่งัวงาม คือว่าบ่ได้ขายเนาะพ่อใหญ่ โอ้ สภาพบรรยากาศครับ บรรยากาศด้านนอกครับ หนาแน่น หนาแน่นอยู่ครับ จ่มแน่นะครับ ขายยาก ขายยาก
21,500 นะครับ รถทะเบียนรถ 7696 นะครับ รถ
เท่าไหร่ครับ
ที่ไปท่อครับ กับประสาน
47,000
ต้องมาหาลูกค้านะครับ ลูกค้า
รอแล้วขายเบิ่งนะครับ
อยากได้เงินนะครับ
เบิ่งนะเนี่ย
ขายงัวในห้าง 21,500 เพิ่นบ่เห็นนะครับ รถในห้าง
47,000
จอดอยู่ที่ใดนะครับ
พบปะพบเจอกันแล้วครับ สวัสดีครับผม ครับ ข้าเอง Channel ครับผม ข้าเอง Channel ครับ
ข้าเอง Channel
ข้าเอง Channel ครับ วันวาวานเนาะพ่อเนาะ
วิน
วินวาวาน Channel นะครับผม ราคาเปิดงัวแม่เท่าไหร่ครับ
38
38,000 บ่ครับ แม่น 38,000 ครับ งัวแม่ มีลูกบ่ครับ
ครับแล้วครับ ครับ เป็น 2-3 เดือน
2-3 เดือนเนาะ
ครับ งัวบ้านครับ งัวบ้าน
ครับ งัวแม่ครับ ราคาต่อรองได้ เพิ่นฮ้องซื่อๆ ดอก ราคาขายมีอยู่ บรรยากาศทางเข้าครับ บรรยากาศทางเข้า
ใหญ่ โอ้ ปานนี้มันใหญ่ มันก็ราคาถืกเด้ ฮะ บ่แม่น มันบ่อ้วน
ราคาหลายปานใด
จ่อย งัวโค้งกันนี่จ่อย
50,000 เนาะครับ
ราคาก็สิ 20,000 หน่อยๆ ตัว
50,000 แม่ลูกบ่ แม่เดียว
กัน
คือจังเห็นขาทั้งหัวแม่ลูกมัน
เจ้าอยู่บ้านใด
เป็นจังไดครับราคา ราคาช่วงนี้เป็นจังได ราคาดี
ราคาช่วงนี้บ่ ว่า 50,000 ก็ยัง เขาเจ้ายังว่ามันแพงอยู่
เขาเจ้ายังว่าแพงอยู่ ขายยากบ่ครับ ขายยากเนาะ ขายยาก
ซื้อเบี้ย บอกจนได้ต่ออยู่ครับ
ยังหนาแน่นอยู่ครับ ยังหนาแน่นอยู่ บรรยากาศข้างนอก รอบนอกครับ บรรยากาศรอบนอก มันยังแน่นคือเก่าครับ ขายยากครับ ขายยาก ขายอืดแน่ครับ ขายยากแน่ครับ นี่โซนงัวแม่หลายครับทาง ถึกมุมใหญ่ครับ ถึกมุมใหญ่ ราคาหลายปานใด เพิ่นว่า โอ้ย
ท้ายสุดแล้ว
จังว่าติครับ
ตัวนี้ใช่ยังไง
ใหญ่
ใช่เอาอยู่